สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ ก็อยู่กับโหมดของอ่า Carano Chess นะครับเพื่อนๆสำหรับคอมโบวันนี้นะครับที่ผมจะหยิบนำมาเล่นนะครับ ผมว่าจะเล่นเป็นคอมโบของแบบสายซอยยิงมันๆนะก็ว่าจะเล่นเป็น Beast Saint Beast Saint พวกอะไรแบบนี้ผสมก็คืออาจจะเอาเป็น Beast หกแล้วก็ใช้เป็น Saint สองยอนกับอิกนิดอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือแบบเล่นให้มันแบบสายมึนรัวๆเลย แล้วก็ใช้เป็นอ่า Beast ที่เอามา buff พวกยอนพวกอะไรให้ตีเร็วๆนะครับคอมคอมโบนี้เล่นสนุกนะครับ อ่าโอเคงั้นผมขอเล่นที่ ยี่สิบเหรียญก่อนแล้วกันเพื่อนๆเพราะว่าพอดีเห็นว่านี่ตัวมันเข้าไงนี่ อ่ะ มีฟลอเรนติโนตัวเดียวก็น่าจะเอาอยู่นะครับ เราเอาไว้ไกลๆก็ได้อะโอเคอย่างน้อยให้มันก็คือเราถ่วงเวลาหนึ่งตัวให้มันไปไกลๆนะครับ ก็หวังว่าจะฆ่าได้สักตัวนะครับ โอเคฆ่าได้หนึ่งตัวก็จึงถือว่าคุ้มอยู่นะ อย่างน้อยก็คือเราเจ็บไม่มากนะครับ turn นี้ ก็พยายามเล่นตามหน้าตักที่มีนี่แหละเพื่อนๆ turn นี้ไม่ถึงสามสิบเหรียญโอเคงั้นเราเล่นที่ยี่สิบก็ได้นะ เพราะว่ามันจริงๆมันต้องขายฟลอเรนติโนทิ้งนะแต่ว่าก็ไม่แนะนำนะครับตัวฟลอเรนติโนมันเป็นตัวพลิกเกมได้นะครับ ไม่งั้นก็เล่นที่ยี่สิบเหรียญนี่แหละไปเลยก็หาตัวเลยนะครับ อุ้ยสลับฟลอเรนติโนขึ้นไปไม่ทัน ก็ไม่เป็นไรครับได้อยู่นะ โอเคชนะได้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เห็นปะพอเราชนะได้ก็ถือว่าคุ้มนะครับก็คือเราเก็บพลังชีวิตไว้ก่อนนี่แหละฟลอเรนติโนใช้ได้นี่แหละจนถึง turn turn แบบกลางเกมครับ turn ที่สิบห้านะครับประมาณนี้แหละ ที่มันจะสามารถแบกได้นะครับก็เลยแนะนำว่าให้ควรถือไว้แหละ เนี่ยตัวเข้าไงตัวเข้าก็โอเคเราเล่นดองที่ยี่สิบเหรียญนะครับฟลอเรนติโนมาสองตัวตัวนี้เอาออกไปก่อน ก็แบบว่ามันจะได้ทั้ง buff ของ fighter แล้วก็ buff ของ carry นะครับผมเอามา buff สองตัวนะครับ ถ้าได้เป็นฟลอเรนติโนสองดาวนี่คือบอกเลยว่าจะทำให้เราเล่นง่ายสุดๆนะครับตอนต้นเกมนะครับ ผมก็จะพยายามหาเนี่ยหาตัวที่มันแบกตอนต้นเกมได้นะมันทำให้เราเล่นง่ายนะครับ late game ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ต้นเกมคือเอายังไงก็ได้ให้มันรอดไปก่อนนี่แหละสำคัญนะครับ ฮายาเตะมา อ่ะขายไปเลย ได้ตัวแบกสองตัวแล้วตอนนี้ก็คือฟลอเรนติโนกับฮายาเตะนะครับ อีกนิดกับยอนเนี่ยค่อยๆหาก็ได้นะครับ สองตัวนั้นน่าจะหาง่ายอยู่ คอมโบนี้ก็เป็นคอมโบที่เล่นสนุกแล้วก็โหดด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือต้องหาฟลอเรนติโนให้มันสองดาวไง ฮายาเตะเอาสองดาวก็เพียงพอนะครับ ก็หาตัวเลย อย่างน้อยก็อย่าลืมในเรื่องของการดองดอกเบี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าเราดองดอกเบี้ยเราก็จะได้เหรียญขึ้นมาเห็นไหม ทุกๆสิบเหรียญมันจะให้สองโบนัสเพิ่มอีกสองเหรียญนะครับ ก็สูงสุดให้ที่สามสิบเห็นไหมก็ได้ อ่าเต็มที่หกเหรียญนะครับ โอ้โห แรงแต่เขาก็หมดแล้วแหละเห็นปะ ตัวที่อยู่บนๆก็ไม่ต้องไม่ต้องอ่าซีเรียสเดี๋ยวเราค่อยๆไต่คืนนะครับ ไอเทมดีทุกชิ้นเลยเพื่อนรอบนี้ แต่อมตะใช้ได้ยาวๆเอาโอเคเอาอมตะแล้วกัน ว่าเลือดมันก็เยอะขึ้นก็เอาเอามาลงยืนไว้ก่อนนะครับ ฟลอเรนติโน่สองตัวก็ใช้ได้นะ เพราะว่ามันหนึ่งดาวมันยังเฟี้ยวอยู่นะ แต่ปะไอ้ ลอเรียวก็เกือบตายนะ เหลืออีกแค่สิบเปอร์เซ็นต์เอง ลงตัวยังไงก็ได้นะครับ ให้ต้นเกมเราชนะก่อนนะครับ อุ้ย ไหวปะเนี่ย โอ้โห บล็อก damage ดีชิบหายเลย เอมิลี่ ต้นเกมมันโหดนะครับตัวนี้ อ่า มาลอสกับวีล่าไม่เอานะครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในแผนนะ ตัวยังไม่พอ เพราะก็คือผมสลับเป็นยอนแทนเนี่ย เป็นยอนกับอิกนิสแทนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆหาตัวนะครับ โอ้โห ตีชักหน้าไม่เข้าครับ มันถึกเลือดมันเยอะนะครับตัวนี้ นอกจากว่าจะฟลอเรนติโน่สองดาวไง คิดว่าไหวนะครับ เทลมันโหดอยู่แล้วนะครับ เทลนัท ฮึบ โอ้โห ไม่เข้า อ่ะ เพี้ย รอบ รอบนี้แพ้แล้วครับ ยอมนะครับ ตีไม่เข้า เอมิลี่ก็จะคล้ายๆกับฟลอเรนติโน่แหละ โหดต้นเกม แต่พอ late late เกมมาก็ไม่มีประโยชน์นะครับตัวนี้ ข้อดีก็คือมันขายได้เท่าทุนนะ ต้นเกมก็ลง เอาลงไปก่อนนะครับ ตอน ตอนต้นเกมนะครับ ฟลอเรนติโน่ดาวเดียวมัน มันตีศัตรูไม่ ไม่ตายเนี่ยเพื่อนตอนนี้นี่มันต้องสองดาว แต่พอ ถ้าถึง turn ที่สิบห้าแล้วยังไม่ได้อีกนี่ก็คือ ต้องยอมนะครับ เพราะว่ามันจะ ก็คือหลังๆมาเลือด เลือดเขามันเยอะแล้วไงเห็นป่ะนี่ มันได้แค่พันสองพันก็ยังไม่ถึง ขนาดสามพันก็ยังว่าไม่ตายเลยนะครับ ก็ปรับตัวตาม ตาม ตามคอมโบตามยุคตามตัวนะครับ ที่มันเข้ามานะครับ เอ้ผมไม่เจอยอน อีกนิดก็ไม่เจอ เอาผมไม่ไม่ไม่มีใครมียอนจริงเหรอ โอ้โห ไอเทมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ อืม ยอนมาเพื่อนยอนมา ก็นี่แหละมันจะยืนทั้งคู่แล้วก็คือยืนมีทั้งยอนมีทั้งเทลนะครับ ก็เลยแค่บันดัมตัวเดียวแหละ แต่ว่าบันดัมค่อยเอาลงทีหลังก็ได้ครับ ลงให้มันได้เซตของเซนก่อนนี่แหละตอนต้นเกม แต่ว่าประเด็นคือ ตัวไม่มา โอ้โห เจอฟลอเรนติโนเขาที่แบบมีทั้งไอเทมดีแล้วก็ สองดาวก่อนนะครับ อ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับ ฆ่าเขาได้แบบจนเหลือแค่สองตัว ตอนแรกนึกว่าจะแพ้เยอะๆ โอ้ ถ้าแบบยื้อได้อีกนิดนึงนี่เราชนะนะเนี่ย ก็แบบบางทีก็แบบมันก็เกินคาดนะครับตัวนี้ อืม ดีทุกชิ้นเลย ไม่มั่นใจว่าจะได้สามดาวหรือเปล่านะครับ แต่ต้องลองลุ้นดู ก็ลองเรียกตัวแบบลุ้นๆดูนะครับ มีโอกาสหมดทุกตัวนะครับ โอ้โห skill รัวมาก เอมิลี่นะครับ ตอนต้นเกมอย่างที่บอกนะครับ มันโหดนะครับ ตอนต้นเกม เอาชนะเฉย แต่พอ late game มาปั๊บเราก็จะค่อยๆแบบพลิกสถานการณ์คืนนะครับ ฟลอเรนติโนสงสัยจะไม่ได้ใช้แล้วมั้งเนี่ย เตรียมขายทิ้งเลย นี่ไงมาคู่เลย เห็นปะ อ่ะ งั้นผมขายทิ้งเลยแล้วกัน ไม่ต้องใช้แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวมันไม่มาไง ในเมื่อตัวไม่มาปั๊บเราก็เล่นตัวอื่นนะครับ คริสซิก ต่อไปถ้ายังไม่มีใครมีพวกไอเทมสลับตำแหน่งเราก็วางแบบเทลชิดมุมไว้เลยได้ได้เลยนะครับ โอ้ damage ไม่พอเพื่อน มาลอสเขาแบบถึกมากเลย โอ้บันดัมก็มา สงสัยตัวนี้ไม่ไม่ต้องเอาแล้วมั้งเนี่ย ไอเปน่าสามดาวเนี่ย ซื้อตัวที่มันมีมาก่อนนี่แหละ เล่นตัวตามที่มันมีมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ไหวเอานะครับ โอ้โห ตายก่อนนะเพื่อน ฟลอเรนติโนจิ้มตายก่อน เนี่ยบางทีคือแบบเขาได้พวก อ่า ตัวพวกอะไรแบบนี้โชคดีกว่าเราไง อ่ะ ได้โวลขาดมาเอาไปยื้อแล้วตอนนี้ ตอนนี้ส่งไปแผงหลังโอเคนะครับ ตัวนี้มันถึกมากเลยโวลขาดเวลาไปอยู่แผงหลังคือเล่น เล่นง่ายนะครับ เล่นดี อีกนิดคือผมไม่ได้หวังว่ามันจะมี damage อะไรมากมายนะครับ ตอนนี้คือเราจะใช้เป็นยอนนะ ยอนที่ช่วยช่วยทำให้ตีแล้วติดสถานะมึนนี่แหละ damage ก็คือยกโยนมาให้เทลดีกว่านะครับ damage เทลจะทำ damage ดีกว่ายอน อ่ะเดี๋ยวรอดู turn นี้นะครับ ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะ เพราะว่าผมตั้งแต่ผมได้เป็นโบขาดมานะครับ โบขาดน่าจะทำ damage ได้ดีพอสมควรแหละ มันเป็นตัวที่ยื้อดีนะครับแต่ว่า นี่โดดไปเจออีกนิดกับยอน โอเค เก็บตัวแผงหลังได้นะครับ โอเค เห็นปะถ้าใช้ skill ได้สองรอบแบบนี้นี่คือสบายละ ตอนนี้คือยื้อได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนแรกก็คือแอบหวั่นๆอยู่ว่าโอ้จะไหวหรือเปล่านะครับ ไปเจอพวกสายมึน แต่ถ้าแบบ มี item สลับตำแหน่งแล้วแล้วโดดไปในจังหวะที่ดีๆแบบนี้ก็มีโอกาสนะครับ ไอเทมดีทั้งสองชิ้นแต่ว่าผมเอามา buff ตัวนี้ก่อนแล้วกัน อ่า เคลสให้มันช่วย skill นะครับ อืม ผมว่าผม buff เป็นตัวนี้ก่อนแล้วกัน คลิกซี่นะครับ สาย Saint ยอนยังไม่ค่อยได้ทำหน้าที่เท่าไหร่อ่ะ โอเค เอาเป็นตัวนี้ขึ้นไปก่อน อีกนิดผมก็ไม่เจอกันตอนนี้นี่หาไม่เห็นนะครับ อ่ะ องศาสวยเพื่อน ถึงจะยังไม่มีตัดเลือดก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเราเน้นตัวที่มันยื้อไฟได้นี่แหละ ตอนนี้คือคอมคอมโบก็ค่อนข้างจะครบนะครับตอนนี้ โอเค พวกนี้เอาตามนี้แหละ พอก่อน ก็สุ่มหาตัวต่อไปนะครับ แล้วก็ เร่ง speed ไปไว้ค้างไว้ที่เลเวลเก้านี่แหละ แล้วก็ค่อยๆหาตัวนะครับ ตอนนี้คือตัวมาดีแล้วแล้วแหละตอนนี้นี่ โอ้เขามีคนหนึ่งที่มีไอเทมสลับตำแหน่ง แต่ฟลอเรนติโนเขาไปสลับฝั่งขวานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ยืนฝั่งนี้แหละ อ้าวเทลผมก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีเฉยนะครับ ถือว่าโชคดีไปนะ เราไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีเฉย เขาเขาสลับเราไปโดนตัว damage เนี่ย โอ้โห เทลวิ่งมาอยู่ในระยะพอดีเพื่อน อ่ะ จังหวะรอบรอบนี้ก็ยอมแพ้ไปนะครับ เขา skill รัวๆเลย ยอนนะเพื่อน ยอนยอนยอน โอเค เดี๋ยวลอง buff ยอนดูนะครับ รอบนี้ อือหือยอนโดนอีกแล้ว
When the mist is all but gone, there's something inside the water. Don't know where they're coming from. They are free to roam above the sea, and their story stays with me like a haunting melody. What do spirits say? What do spirits say in the darkest day? What do spirits say?
มันเป็นตัวพวกตัวที่เข้าคอมโบกันพอดีนะครับ ก็เลยวางตามนี้เราไปก่อน ตอนนี้คือยอนถ้าแบบมันได้มีโอกาสแต่ว่ายืนตีมันมันก็จะแบบ skill รัวๆนะครับ อีกสองตัวที่จะลงก็จะเป็นนี่แหละเป็นอ่าคลิกคลิกซิกนะครับ แล้วก็อ่าบันดัมนะครับ อีกสองตัว ก็จะครบคอมโบพอดีนะครับ นี่ขอให้ยอนมันได้แบบตีฟรีๆรัวๆแบบนี้นี่คือมันจะโหดมากเลยนะครับ เขาจะมีแบบโอกาสติดมึนรัวๆนะครับ ถ้ายอนมันได้มีโอกาสช่องแบบมีช่องตีนะครับ แล้วยิ่งเป็นไอเทมสองชิ้นนี้ด้วยนะครับ ทำให้แบบยอนตีเร็วมากๆนะครับ ก็เรียกได้ว่ามึนรัวๆเลย ถึงจะแบบแค่ อ่าขั้นสองนะครับ แค่โอกาสแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้ามันตีเร็วก็มีโอกาสติดนะครับ อ่าเราหาเคียวอีกสักชิ้นหนึ่ง ก็ลองสู้ดูนะครับ ผมว่าคิดว่าไหวนะ เนี่ยแต่อีกนิดผมยังไม่ได้สองดาวเลย แต่ก็อย่างน้อยก็ยังดีนะที่ได้มาตัวหนึ่งนะครับ เอามาไว้แบบเชื่อมคอมโบนะครับ โอ้โหเพื่อนได้แล้ว อ่ะ อันนี้คือคอมโบที่สมบูรณ์แบบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คอมโบที่สมบูรณ์แบบนะครับ นี่ขอให้อ่ายอนฟรีนะครับ ยอนมีช่องตีป่ะ มันจะแบบมึนรัวๆนะ เพราะว่ายังไงเราก็เป็นบีทหกอยู่แล้วครับ ซึ่งมันรัวมากนะครับ อ่ะโอเคก็เขี่ยเขาออกจากจากสนามหนึ่งคนนะครับ คอมโบนี้เล่นง่ายนะครับ แต่อาจจะ อาจจะสู้ Beast Demon ตรงๆไม่ได้นะครับ Beast Demon Tail ตรงๆไม่ได้นะ แต่ว่ามันก็เล่นสนุกนะครับคอมโบนี้ คือเราจะแบบเอาให้เขามึนให้ได้นี่แหละ อ่าแล้วก็มีเทลนะที่เอามาช่วยทำ damage อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ยิ่งแรงไปกันใหญ่นะครับ ถ้าไม่มีเปต้าวางพวกอะไรแบบนี้ติดกันก็ได้แหละ อ่ะโอเคก็ ลุ้นขึ้นมาตอนนี้คือติดหนึ่งในสี่นะครับ ตอนนี้ก็ชิวๆแล้วล่ะตอนนี้สบายๆแล้วครับ แต่ต้องระวังคอมโบ battlemage Demigod ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็โหดนะครับ โอ้โหได้เทลมารัวๆเลย จะขึ้นถึงสามดาวหรือเปล่าครับ ต้องลองดูนะ แต่คิดว่าไม่น่าถึงนะครับ คิดว่าไม่น่าถึง แต่ว่าก็ต้องลองลองดู ลองสู้ดูนะครับ ที่ผมเอาไอเทมให้ยอนเพราะอะไร เพราะว่ากะว่าตีให้เขาติดมึนนี่แหละ คอมโบนี้เล่นสนุกนะครับ เผลอๆ turn ที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดที่จบอะ ถ้าแบบอีกคนนึงเขาเจอเงาผมนะครับ แต่ก็ไม่แน่ผมอาจจะแพ้ก็ได้นะครับ
The universe unfolds around me.
บัวขาวก็ถือว่าไอไอเทม top เลยนะ
Only you can prevent blade fires.
ยอนยอนยอน อ่ะ เดี๋ยวลองดู turn หน้าก่อนเผื่อยังไม่จบนะครับ เราจะได้แบบสุ่ม แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะได้สามดาวหรอก ไม่น่าถึงนะครับ ก็เล่นตัวตามที่มีนี่แหละ โอ้โห เจอเทลเขา รอบนี้น่าจะปิวนะครับ เขาปิว <laughs> โอเคชนะได้นะครับ แบบนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ เอ๊ะรอดหรือเปล่าหรือว่าได้ที่หนึ่งเลย น่าจะอีก turn หนึ่ง อ้าวจบพอดีเพื่อนสิบห้าแต้มพอดี อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็จบแล้วนะครับ คอมโบนี้ก็ หยิบไปเล่นกันได้นะครับ เป็นคอมโบที่เล่นสนุกเล่นได้เล่นดีนะครับ โหดด้วยแหละ ก็จะเป็น Beast Saint Carry นะครับ อ่ะถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ มีคอมโบเด็ดๆหรือมี trick อะไรดีๆ สามารถแชร์เข้ามาได้นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคอมโบอะไรนะครับ วันนี้ไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ บ๊ายบาย